สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ชุดฟังในบ้านนะครับซับ สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่นะครับ เมื่อไปถึงนะครับ ต้องทำยังไงบ้าง ก็ยกตู้ประกอบนะครับ ยกตู้ขึ้นชั้นนะครับ ยกตู้ขึ้นชั้น แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ มีปลั๊กให้เราเสียบตรงนี้นะครับ เสียบให้แน่นที่สุดนะครับ แล้วก็มาเสียบไฟบ้านนะครับ เสียบไฟบ้าน ถ้าปลั๊กเราไม่มี สายดินลงนะครับ ก็เราควรหาสายดินนะครับ มาลง ถ้าไม่งั้น จะมีอาการดูดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า switching เป็น switching โรงงานนะครับ ก็จะมีไฟลงกาวนะครับ จะให้ ถ้าเราไม่มีสายจริงก็แนะนำใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้าเล่น หรือบางคนก็สามารถจับได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ แนะนำนะครับ แนะนำเป็นใส่รองเท้าไว้ดีกว่านะครับ ถ้าเราเล่นพื้นกระเบื้องพื้นอะไรนะครับ ถ้าเราไม่มีสายดินนะครับ ส่วน Speakon นะครับ Speakon ก็ต่อไม่ยากนะครับผม ให้ก็มันจะมีเดือยด้านบนนะครับ ให้อิงตัวนี้อยู่ด้านบนเสมอนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดขวาแค่นั้นนะครับ ส่วนวิธีปลดก็ดึงดึงตัวเสียเงินนะครับ ถอยแล้วก็บิดซ้ายนะครับ แค่นี้นะครับ switching เอ่อ Speakon นะครับ รายละเอียดต่างๆก็ประมาณนี้ครับ ก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะครับผม ก็มาดูสถานะนะครับ ว่าไฟขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไฟขึ้น สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับผม สวิตช์นะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดปุ๊บพัดลมระบายจะติดนะครับ ไฟปีอะไรติดหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตัวรับบลูทูธนะครับ หรือเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ต่างๆ ก็อยู่ในช่องนี้ อยากเล่นอะไรก็กดเปลี่ยนโหมด แต่ว่าถ้าเราเปิดมาครั้งแรกมันจะขึ้นบลูทูธกระพริบนะครับ บลูทูธกระพริบก็คือมันปล่อยสัญญาณบลูทูธให้เครื่องเชื่อมนะครับ อันนี้ยังไม่มีเชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมเสร็จมันจะขึ้นบลูทูธ มันจะขึ้นตัว บี ที ค้างนะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปหน้าบลูทูธนะครับ เข้าไปเลย แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับผม เปิดบลูทูธ นี่นะครับ มันจะชื่อ นี่ตัวนี้นะครับ บี ที Speaker นี่นะครับ ก็เชื่อมเข้าไปนะครับ ก็รอสักพักนะครับผม มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เชื่อมต่อยากอ่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราให้เรากดคำว่าโหมดก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้เพิ่งลบชื่อออกไปนะครับ กดคำว่าโหมดนะครับ อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กดมาที่บลูทูธเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วเราก็มาที่โทรศัพท์ กดเชื่อมใหม่นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นให้จับคู่นะครับ เราก็กดจับคู่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลยนะ เสียงอันนี้เร่งไว้สุดก็ได้ครับ แล้วก็มาปรับที่ปีนะครับ เพราะว่าเวลาเราถือโทรศัพท์ไปเล่น เราค่อยจะลดเสียงโทรศัพท์ลงได้นะครับ หรือเราจะเปิดไว้สักครึ่งแล้วมาเปิดตัวนี้แล้วเดินไปปรับที่โทรศัพท์นะครับ เบาแรงนะครับ ตัวปีไมค์ก็มีแค่วอลลุ่มไมค์นะครับ เวลาเสียบเสียงขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น Echo ตัวนี้เป็นหน่วงเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็กดเด้งขึ้นมานะครับผม เสียบไมค์ลองได้เลย ส่วนปีหลักนะครับ จะเล่นแค่ปุ่มนี้จะเป็นเสียงซ้ายขวานะครับ เอาไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ ปรับวอลลุ่มเสียงกลางขึ้นนะครับ ตัวนี้ปรับวอลลุ่มเสียงซับขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับแข็งอ่อนของซับนะครับ เพลงไหนเบสนุ่มแล้วอยากได้แข็งๆเราก็ปรับขึ้นนะครับ เพลงไหนเบสเบสแข็งเราอยากได้นุ่มๆเราก็ปรับลงนะครับ แต่ว่าจะปรับไปให้ประมาณบ่ายโมงทั้งหมดนะครับผม เราไปปรับเล่นดูนะครับ ส่วนตั้งแต่ปุ่มนี้นะครับ ไปจนถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นย่านปรับความถี่ของเสียงกลางนะครับ ชอบทุ้มกลางแหลมยังไงก็ปรับเล่นดูได้นะครับ หลักๆก็จะตั้งให้ไปประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นง่ายๆก็เอากลางขึ้นก่อนนะครับ เราจะฟังกลางระดับไหนแล้วค่อยปรับซับตามนะครับ มันจะได้ฟังง่ายนะครับเวลาเราจะปิดนะครับ แล้วก็เอาวอลลุ่มเสียงลงให้หมดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แค่นี้นะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยาก แล้วก็ถอดปลั๊กเก็บได้เลยนะครับ มีปัญหาอะไรก็หากสงสัยก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ ในมารีวิวและแนะนำการใช้งานให้รู้นะครับผม ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ